สวัสดีค่ะ สินค้าใหม่ของ Brusta นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะถุงฆ่าเชื้อนะคะพกพาเวลาคุณแม่ไปต่างจังหวัดไม่ได้พกเครื่องนึ่งไปอย่างเงี้ยค่ะ ในกล่องนะคะจะมีอยู่ 5 ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ถึง 20 ครั้งเลยนะคะ คุณแม่ สมมติว่าเราจะล้างอุปกรณ์กลวยนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่ลงไปในนี้ได้เลย แล้วก็เทน้ำนะคะ ตัวนี้บอกอยู่นะคะ เลยขึ้นมานิดนึงได้นะคะ ปิดฝาถุงผ้าข้างหลังอะค่ะจะมีบอกนะคะกำลังไฟเท่าไหร่กี่นาทีกี่นาทีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีการติ๊กครั้งด้วยค่ะ ว่าครั้งนี้เราใช้ไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วครบ 20 ครั้งก็คือทิ้งนะคะ แล้วเราก็ตั้งเวลาอะไรตามปกตินะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ที่จับนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่ เพราะว่าถ้าจับตรงถุงอะไรเงี้ยมันจะร้อนเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเทน้ำนะคะ นี่จะเป็นน้ำออกตรงนี้เลย สะดวกมากนะคะ คุณแม่ เอาอุปกรณ์กลวยออกมาค่ะ ทุกอย่างเอาออกมา พอออกมาเสร็จแล้วก็ใช้อีกรอบหนึ่งได้ตามปกติเลยแค่นั้นเอง